สวัสดีจ้า พามาดูดอกไม้สวยอีกชนิดหนึ่งของสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกนะคะ น้องคือดอกชงโคค่ะ นี่ ชมพูชมพูค่ะ เป็นสีที่ตั๊กแตนชอบมากๆ อยากให้ชมพูทั้งสวนแต่ก็ไม่ได้หรอก เพราะว่ายังไงเขียวก็ยังเยอะที่สุด อ่ะ ชมพูเขียวแล้วกันนะคะ สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก จัดไปค่ะ ดูน้องเนี่ยงามมาก ดูนะคะ ไอเนี่ยงวงพอเสร็จเป็นดอกก็จะเป็นงวง แล้วก็จะมีเมล็ดเอาไว้ขยายพันธุ์ค่ะ ดูความงามของน้องนะคะ อุ๊ย วันนี้ฟ้าสวยมากๆจริงๆค่ะ เลยกลายเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น แบ็กกราวด์อย่างสวยงามเลยค่ะ ให้กับต้นไม้ในสวนของตั๊กแตนนะคะ ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกจ้ะ ดูค่ะ ดูค่ะ อืม สวยจริงๆค่ะ ธรรมชาติสร้างสิ่งสวยงามไว้ให้โลกเรา เราก็ต้องดูแล สิ่งแวดล้อมเพื่อให้ได้สิ่งสวยๆงามๆอยู่กับโลกตลอดไปนะจ๊ะ ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน อืม สวยมากๆค่ะ อันนี้คงจะเป็นไลฟ์สดแบบสั้นๆนิดนึงนะคะ จริงๆว่าจะทำคลิปสั้นมากกว่า แต่ว่าอยากเห็นแบบมันสวยๆแบบเนี้ย ธรรมชาติธรรมชาติดีเนาะ ให้รู้ว่าที่นี่มีดอกไม้ต้นไม้อยู่จริงนะคะ ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ คงต้องจบไลฟ์สดละ บ๊ายบายจ้า